อ๋อเผ็ดมาก 안녕สวัสดีครับทุกคนวันนี้ตื่นขึ้นมาก็อยากกินปลาหมึกเลยแวะไปตลาดซื้อของมาทำกินตั้งแต่โอปามาอยู่ภาคเหนือเคยเห็นผลไม้นี้มาหลายครั้งแล้วนะเขาเรียกว่ามาแขวนใจก็ครับเมนูวันนี้ขอนำเสนอตำคางปลาหมึกปลาหมึกมีคางด้วยหรอโอปาเพิ่งรู้นะเนี่ยเวลาโอปาได้กินเมนูแซ่บๆขอเต้นซิงไปหนึ่งช็อตทุกคนเป็นเหมือนโอปป้าไหมไม่กินส้มตำไม่กินยำก็กินก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละมันไม่รู้จะกินอะไรจริงๆเนาะต้มปลาหมึกเสร็จแล้วก็มาตำพริกกันเลยวันนี้บอกคุณแฟนว่าขอรสชาติเผ็ดเผ็ดเผ็ดแซ่บตักแซ่บตากผงชูรสเน้นๆหัวรกหัวโรนไปเลยสิจ้าน้ำปลาร้าก็สำคัญยิ่งใส่ยิ่งนัวน้ำปลาร้าเอ๋ยโอปป้าชอบชอบใครชอบกินตำปลาหมึกแบบนี้เหมือนโอปป้าบังคับปลาหมึกนี้มันจะกรอบกรอบมีกระดูกด้วยเอาอย่างก็แซ่บเอาตำก็แซ่บมันคือดีอะตำเสร็จแล้วโอปป้าได้ชิมคำเล็กโอ้โหรสชาติจัดจ้านสะใจโอปป้าไปเลยน่ากินบอหิวข้าวบอมากินน้ำกันครับ Let's go ชอน eating โอปป้าพากิน เมนูวันนี้ตำคางปลาหมึกแซ่บๆโอ้เมนูวันนี้น่ากินอีกแล้วทุกคน เข้าปากโอปป้าไปเลย มีรสชาติหวาน เค็มเผ็ดเปรี้ยว ถูกต้องเลยสี่รสชาติ อร่อยอร่อย จะตำจะยำต้องกินกับขนมจีนโอปป้าชอบชอบ จะจุ่มจุ่มน้ำปลา ตำด้วยคางปลาหมึก กรอบกรอบ ตันนับแบบนี้ น่ากินบ่ ว้า แซ่บมาก <laughs> ชอบชอบ อร่อยมากเลย ทุกคนชอบกินเมนูนี้ไหมครับ กินด้วยหมูย่างด้วย อันนี้ก็จุ่มจุ่มน้ำปลาจ้า คำเดียวหมดแล้วไปไหน โอปป้าชอบกินปลาหมึกนี้ มีกระดูกด้วย มันก็กรอบอร่อย นึก มะเขือเทศ พริก <laughs> เมนูตามนี้เลยต้องกินกลางวัน แซ่บก็แซ่บนัวก็นัว โห วันนี้ปังโอปป้ามีความสุขมากเลย อ๋อซอสน้ำปลาร้านิดนึง โอ้เพิ่มความแซ่บ แซ่บปังมาก ทุกคนอยู่จังหวัดไหนครับ อากาศหนาวไหม จังหวัดแพร่อากาศร้อนร้อน ขนาดกินส้มตำโอปป้าเหงื่อไหลไข่ย้อยไปเลย วันนี้ไม่อยากกินเยอะเดี๋ยวชอบว้าวพื้นโอปป้าอ้วน กินคำสองคำเป็นพิธีอร่อยบ่ อ๋อเผ็ดมากงอ ร้อนไหมครับทุกคน อ๋อเผ็ดมาก